นัท เขาจะพูดจากใจจริงให้ตัวเองฟังนะ เขาไม่ต้องการผูกมัดตัวของนัทไว้กับผู้หญิงจนๆอย่างเขา ตัวเองยังมีโอกาสที่จะพบผู้หญิงอื่นที่ดีกว่าเขา เหมือนที่พ่อไปพบผู้หญิงอื่นที่ดีกว่า แล้วทิ้งแม่ไป ก็ไม่อยากเสียใจเหมือนแม่ ไม่อยากให้นัทต้องมาผูกพันกับคำมั่นสัญญาที่ไม่เป็นแก่นสาร
นี่5 ปีนี่อาจจะเป็นเวลาที่ยาวนาน ถึงเขาจะไปยุ่งกับใครบ้าง แต่ไม่มีใครที่เขาจะแต่งงานด้วยหรอก นอกจากตัว
นัท
และถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับอัง ทำให้อังต้องเปลี่ยนแปลงไป อังก็ไม่ต้องมาบอกเขานะ อีก5 ปี เขาจะกลับมายืนอยู่ตรงนี้ เพื่อทวงคำถามนี้อีกครั้งหนึ่ง ถ้าอังจะไม่เปลี่ยนแปลงไปซะก่อน
นัท5 ปีสำหรับการรอคอยคงนานมาก แต่เขาจะคอย จะยืนคอยนัทที่นี่ เพื่อให้นัททวงถามคำถามที่เขายังไม่ได้ตอบ
โอ้โหสวยจังเลย